ใครวะ เฮ้ย เมียกูนี่หว่า อีไป อีหน้าคังคก กูอุตส่าห์เลือกคนขี้เหร่ที่สุดแล้วเนี่ย มึงมันนอกใจกูอีกเหรอ ดูดิ พูดยังไง
โอ้ยใครโทรมาเนี่ยขัดจังหวะจริงๆเลย เฮ้ยพี่ผัวหนูโทรมาทำไงดีอะ
อะไรนะผัวโทรมา
ใช่ผัวหนูโทรมา
ใจเย็นก่อนสิไปใจเย็น เดี๋ยวไปทำตามแผนเลยนะเพราะวันเนี้ยพี่เอาฟูกที่นอนกับผ้าปูมาเดี๋ยวไปเนี่ยไปเอาผ้าปูกับหมอนมาเดี๋ยวพี่จะเอาฟูกลงมานะ
โอเคโอเค
เร็วๆสิเร็วๆ เร็วๆสิ
เร็วสิพี่ เร็วสิ
มา
ฮัลโหลสวัสดีค่ะที่รัก
ฮัลโหลที่รัก ทำอะไรอยู่เหรอ
พอดีเพิ่งตื่นนะคะพี่
อ้าวเหรอเพิ่งตื่นทำไมเหงื่อเยอะขนาดเนี้ยฮะ
มันร้อนนะคะพอดีลืมเปิดพัดลมไว้
อ๋อ พัดลมไม่ได้เปิด นี่ อย่าลืมกินข้าวด้วยนะ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เป็นห่วง
แหม เมียใครเนี่ยหน้าสดยังสวยขนาดนี้แล้วถ้าแต่งหน้าขึ้นมาแล้วเนี่ยจะสวยขนาดไหนเนี่ยโห หน้าตาอย่างกับน้องกามิน น้องกามินรอพี่ทำงานแป๊บหนึ่งนะจ๊ะถ้าพี่ทำงานเสร็จแล้วเนี่ยพี่จะรีบกลับไปจัดน้องกามินแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย
พี่ก้องคะงั้นแค่นี้ก่อนนะคะพอดีมันร้อนนะคะไปจะไปอาบน้ำอะค่ะ
ได้จ้ะ หน้าตาอย่างมึง ยังกล้ามาเล่นชู้อีกเหรอ ได้มึงจะเล่นเกมกับกูใช่ไหม เดี๋ยวกูจัดให้
พี่ว่าเรามาต่อกันเลยดีกว่าจ้ะ
ไป พี่ไปทำงานก่อนนะ
โทรหาพี่ชาคริตดีกว่า ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่ชาคริต
สวัสดีจ้าน้องปาย
พอดีผัวหนูอะไปทำงานแล้วนะคะ พี่ชาคริตรีบมาเลยนะคะ
ได้เลยจ้ะเดี๋ยวพี่เนี่ยจะรีบไปตอนนี้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวไปเนี่ยล้างคราบชมพูของน้องรอพี่ได้เลยนะจ๊ะ
ได้ค่ะรีบมานะคะ
จ้ะ ไปจ้า พี่มาแล้วจ้า
มาแล้วล่ะคะพี่ชาคริต วันนี้ พาไปช้อปปิ้งหน่อยสิคะ แล้วเราอะค่อยมาบะบะโอบะบะกันไง
โอ้โห ได้เลยจ้ะไป ไป เราสองคนต้องของพวกนี้ไปช้อปปิ้งเลยเหรอ
ทำไงได้ล่ะคะพี่ก็ผัวหนูอะชอบโทรตามนี่
เออ
พวกมึงสองตัวนี่ไม่มีอย่างอายจริงๆเลยนะ
อุ้ยใครโทรมาอะไรกันนักหนาเนี่ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่ผัวหนูโทรมา
ฮะคนโทรมา
ทำตามแผน ว่าไงจ๊ะที่รัก
ฮัลโหลยังไม่ตื่นอีกเหรอ
ยังเลยค่ะ ไปรู้สึกไม่ค่อยสบายอะค่ะ
อ๋อไม่สบาย ไม่สบายงั้นก็พักผ่อนเยอะๆนะ งั้นพี่ขอตัวไปทำงานก่อนละ
ค่ะค่ะ โอ๊ยใครโทรมาอีกเนี่ย
ฮะ มีคนโทรมาอีกเหรอ
พี่ชาคิดผัวหนูโทรมา
ฮะอีกแล้วเหรอ
เร็วเร็วเร็ว
มา
ว่าไงคะ
ปาย ถ้าปายตื่นแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกินข้าวแล้วก็กินยาด้วยนะพอกินข้าวกินยาเสร็จก็พักผ่อนให้มันเยอะๆเข้าใจไหมพี่เป็นห่วง
ค่ะ
โอเคจ้ะงั้นพี่ไม่รบกวนละพี่ทำงานก่อนนะ
ค่ะค่ะ โอ๊ย ไม่บอกว่าไปแล้วช้อปปิ้งอะ เรามาบะบะโอบะบะกันดีกว่าค่ะ
โอ้ ได้เลยจ้ะ
พวกมึงสองตัวมันตอแหลได้สุดยอดจริงๆเลยว่ะ
พี่ก้อง
อีกขังข้อง ทำไมวะฮะ กูยอมทำงานตากแดดทุกวัน ยอมทิ้งอนาคตตัวเองยอมเหนื่อยเพื่อที่จะให้มึงอยู่อย่างสุขสบาย ยุงไม่ให้ไต่ไล่ไม่ให้ตอม เพื่อที่จะให้มึงกินกินนอนนอนไปวันๆแต่เนี่ยเหรอคือสิ่งที่มันตอบแทนกูอะฮะ ส่วนมึง อีหน้าปลาไหลชนเขื่อน มึงอยากได้มากใช่ไหมฮะไม่เจ้าบ้านอ่ะ มึงคิดว่ามึงมีเงินแล้วเนี่ยมึงจะทำอะไรก็ได้ไงเหรอฮะ แต่ขอโทษทีว่ะมึงทำอะไรกูไม่ได้เว้ย มึงอยากได้มากใช่ไหมอยากได้มากใช่ไหมฮะ งั้นมึงก็เอาไปเลย กูไม่ต้องการหรอก อีหอยเน่ากินปลาแล้วพันปีอย่างเงี้ย พูดแล้วเนี่ยกูอยากจะอ้วก ตั้งแต่นี้ไปเนี่ยกูกับมึงเลิกกัน แล้วมึงอย่าเข้ามาที่บ้านกูอีกนะไม่งั้นเนี่ยมึงเจอกูแน่
พี่ก้อง พี่ก้อง พี่ก้องกลับมาก่อน พี่ก้อง พี่ชาคีคะ ยังไงหนูก็เลิกกับพี่ก้องแล้ว เรามาอยู่ด้วยกันนะคะ
อยู่บ้าอยู่บ้าอะไรมึงทำไมมึงไม่ดูสารลูกตัวเองเลยวะที่กูมาเอามึงอ่ะกูแค่ต้องการเล่นกับมึงมึงยังไม่สวยกว่าเมียกูเลยกูว่าที่มึงเตี้ยขนาดเนี้ยแม่มึงคลอดมึงที่ใต้หลักกิโลเมตรว่ะ ลงไม่เตี้ย เอาไป
พี่ชาคิด พี่ชาคิด พี่ชาคิด
ลงไปดิเตี้ย
พี่ชาคิดขอไปด้วย พี่ชาคิด พี่ชาคิด พี่ชาคิดกลับมาก่อน โอ๊ย แล้วทีเนี้ยกูจะไปอยู่ไหนวะเนี่ย โอ๊ย